สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่ผมผม NattoGames นะครับผมโอเคแล้วที่ก็อยู่ในเกมของ Minecraft นะผมใน mod Medieval นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาก็กด Subscribe ให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe ด้วยนะครับ ครับครับ ก็เราเกิดมานะฮะก็จะมี เอ่อเชนเมลอ่าชุดโซ่นะฮะอันนี้ได้เป็นชุดโซ่ โอเค อันนี้อ๋อ โอเคแล้วเขาก็จะให้ lantern เรามา กระดาบ copper quest ก็ ทำนี้นะครับ โอเค ก็ ตอนนี้ก็ไกลตัวอยู่พอสมควรนะครับผมก็ค่อยๆเล่นไป โอเค อ่า Welcome to medieval หนึ่งจุดสอง Fabric Click on อ่า โอเค เดี๋ยวค่อยมามานั่งแปลทีหลังแล้วกัน โอเคอันนี้เราอ่านแล้ว
A few moments later.
Basic Control ใช้ R ในการ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เมื่อกี้เรา ทำอะไรได้สักอย่างเลยนะ อ๋อ เรากิ้งกิ้งกดตัว R โอเค อันนี้มันก็จะอธิบายอะไรเราก็เป็นเบสิกไปนะครับ ก็ค่อยๆเรียนรู้ ก็ตัว U เป็นอะไรสักอย่างเลยนะ อ๋อ เป็น waypoint เหรอ เอออันนี้เราจริงๆเราปิดไปก่อนก็ได้นะที่ตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังแล้วกันนะ เล่นไปก่อน M Open Map โอเค Tutorial Complete โอเค มาเนี่ย อืม โอเค ก็ผมไม่มั่นใจว่า ตอนเริ่มมาเนี่ย เราต้องทำยังไงบ้างสำหรับมอนเนี้ยนะ แต่ก็ขอ ทำของรายการอันนี้ครับ Crafting Table โอเค ผมไม่มั่นใจว่าเราต้องการอะไรบ้าง เอาข้าวกับอันนี้มาก่อน เอาของพวกนี้มาก่อนนะ บุ๊ก โบน พวกซีนี่ผมไม่แน่ใจว่าต้องใช้ไหม ยังไม่เอามาแล้วกันนะ แต่ก่อนหน้านั้น ลดเสียงเกมแป๊บ ดังไปนะฮะ โอเค ลองดูหลังนี้ ทุกคนได้ยินเหมือนผมเลยมอดนี้เพิ่งดีว่ะเฮ้ย เริ่มสนุกแล้ว โอ้ เชดเค จริงๆเนี่ยผมเปิด shader เลยนะเผื่อทุกคนไม่ทราบ <coughs> แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะ เล็กน้อยนะมาเปิดเพิ่มหน่อยแล้วกันเดี๋ยวเรานอนด้วย บ้านหลังนี้เรายังไม่มาแล้วนี่ แม่งกลดังจนผมตกใจเลยนะ มีแบบแวะสะดุ้งนิดนึง แสดงว่าหลังนี้เราก็คงมาแล้วนะใช่ไหม ยังไงกดเริ่มแรกเหรียญเราต้องหาแหล่งน้ำก่อนแล้วนะ โอเคจุดที่ผมจะทำน้ำก็คงจะเป็นแถวนี้แหละนะนี่สักตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็เอาไปเอาน้ำมาเติมนะครับ โอเค น้ำหนึ่งถังเราก็ไปเผาก่อน โอเค เผา ต้องกินของที่มีสุขอนามัยนะครับ อ่ะไปดูข้าวสิเป็นส่วนผสมของอะไรบ้าง ข้าวไรซ์ อ่า มีควีนเชด คุกกิ้งแสดงว่าเราต้องทำหม้อใช่ไหม โอเค แล้วก็ได้น้ำอันนี้มา แล้วไงต่อ ใส่ทรายไปกัน ลองทำทำชามดูก่อนก็ได้นะ มันต้องมีไอ้นี่ด้วยวะหม้อใส่ยาเนี่ย จะใส่ชามยังไงวะ <laughs> ไม่รู้ หรือมันกินได้เลย ไม่ได้นะ Purify เดี๋ยวลองดูบอทนะเดีย ต้องมีแอดอะ G Hydra อ๋อมี ผมต้องใช้หนังทำ copper โอเค เหมือนเราจะต้องขุด copper สินะ โอเค <laughs> เออถ้าผู้ชมจำอันนี้ได้ไหมครับ อ้าว ไหนฟะ มันเป็น wax ใช่ไหมเราทำงี้ เอ้าไม่ได้เหรอ mod ที่แล้วมันทำได้แต่ mod นี้ทำไม่ได้นะ โถ่เอ้ยจะโกงสักหน่อยนะ ต้องไปขุด copper อีก มันกระโดดไม่ไปวะเฮ้ย เดี๋ยวตรงนั้น copper แค่ตรงนี้น่าจะพอแล้วมั้ง โอเคโอเคเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ สิบหกโอเคยี่สิบเอ็ด มาขุดทีมขุดได้เยอะอยู่นะ โอเคป่ะ แต่ไอไอไอนี่ยังก็ต้องทำอยู่แล้วนะไอเนี่ย แต่นี่แหละ พอต กูไม่ได้จะทำอันนี้ โอ้ย มันมันสูตรมันเหมือนกันหรือไงวะ แต่ยังไงสักวันหนึ่งเราต้องได้ใช้อยู่แล้วนะ cooking pot เนี่ย เหมือนกันเดะเลยสูตรครับ แล้วทำไงอะทีนะ ใครรับผิดชอบอะ มันเหมือนกันนะทุกคน หรือมันเลือกได้หรือยังไงหรือหรือ อ๋อมันกดได้โอเค โอเค อืม แต่ก็ได้แค่สามสองดื่ม ก็ ก็ดีแล้วที่ว่า อืมอืมโอเคโอเคโอเคได้อยู่ก็ดีแล้วที่ครับพวกพวกนี้มานะเผื่อไว้ ก็ตักน้ำตรงนี้ ไปใส่เตานะครับ ไปใส่เตาที่กำลังเดือดนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอมันไอ้นี้เสร็จก่อนแล้วกันนะ รอเตาเผามันเผา copper เสร็จก่อน อืม ชีวิตเรานี่ดีจริงๆ Cooking Pot เนี่ยวิธีใช้ผมว่า มันต้องใช้ตรงนี้แหละไม่รู้จะไปใช้ตรงไหนละ Cooking Pot โอเค มีการใช้ อืม มันต้อง cooking pot อันนี้ใช่ไหมถึงมันถึงจะใช้ทำไอ้พวกนี้ได้เนี่ย เฮ้ย ใช้ brick wooden shovel iron แล้วทำไม iron อันนี้มันไม่เหมือนชาวบ้านเขาวะ ไม่รู้นะ ไหนๆก็แล้วต้มน้ำเผื่อไว้เลยนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราลองใส่อันนี้ดู อันนี้ใส่ได้สามอัน พอกินเสร็จก็ stack กันแต่พออันนี้มัน stack กันไม่ได้ ก็ ก็ต้องอัปเกรด ไอ้นี่นะ ถุงน้ำเรา อืมต้องทำประมาณนั้นแหละ โอเค ไม่เป็นไรไม่มีปัญหา โอเค ก็ part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมก็ เราอยู่ในช่วงศึกษาเนาะแต่อาหารการกินเราตอนนี้เราก็โอเคแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ